ก็ไปมาแล้วย่าก็มาบอกว่าจะร้องไห้
ชกด่านเมื่อก่อนครับ
อ่า
นี่ครับคุณครับ
พอไม่นานก็ว่าจะย้ายองค์ปู่ละ
ดูครับ
เออ
อ๋อฝัน
พูดไปร้องไห้ไปสินะ นี่ครับ ฝันเห็นลูกแก้วพญานาคนะลูกแก้วพญานาคหล่นอยู่ที่องค์ปู่ป่ะ
จ้ะ
กี่ลูกครับแม่
ลูกเดียว
ลูกเดียวสีอย่าง
สีน้ำเงินสีอันโอ้ยเป็นเป็นหลายสีนะ
เป็นหลายสี
จ้ะ
นะ
แต่แม่พีเป็นคนยกขึ้น
ไม่มีคนยกขึ้น
โอ้โหพี่ครับ
อืม
เว้าถึงค่อยเว้าอีหยัง
บอกความฝัน
บอก
เออสีอะ
ความฝันว่ารถนะมาเกตทาง และปู่และลูกแกและตุกมันเป็นปู่นะ
บอก
เจ้ากับสาปานนะให้พระเดี๋ยวให้คนละวันอย่าให้อย่าให้ให้ไอ้เผือ
ให้ก็คือร้องไห้บอก
นี่ครับ เป็นความเป็นความฝันนะทีนะ
ครับทีนี้ก็
บัลละแหละ มีเหิงละบาละยายองค์ปู่
ก็ ฟังแล้วติดขนลุกนะทีนะ
นะครับไอ้นี่เรียนครับ
แล้วเอาไปฝันอะไรบ้างเหรอ ฝันอะไรบ้างไหม
ไม่ฝัน
ฝันอย่างเดียวคือลำอย่างเดียว
แล้วก็ตัวเล็กนั่นเป็นลูกใครแม่
เดี๋ยวสีประมาณนี้ครับฝันดีครับผมครับฟังแล้วขนลุกนะสีนะ
ฝันก็มันนานแล้วฝันก็
ลูกไก่ครับ
อะ
ลูกใครนะ
ลูกลูกชาย
ลูกลูกชาย
ลูกลูกชายที่ตัวเล็กที่ร้องไห้ที่ว่าปู่ย้ายจะไปกราบไหนนั่นนะ
จ้า
นึกว่าลูกสาวปานไม่ใช่ใช่ไหมลูกลูกชายแม่ใช่ไหม่
ไม่ใช
หลานป้า
โอ้
อ๋อหลานป้า
แยงค่ะ
หลานเป็นหลานเป็น
แยงอ๋อ
อะไร
ลูกลูกชายอีก
อันนี้หอนครับ
เป็นลูกของป้าแยงเหรอ
ที่บอกว่า
นี่ครับ
เออ
เป็นหลานของป้า
อ๋อ
โอ้ยครับ
เพราะว่าเป็น
อ๋อ
ลูกชายป้าแยง แล้วก็มีลูก
ก็เป็นลูกลูกพี่ลูกน้องกับสาวปาน
จ้า
อ๋อ
น้องเขาวันนั้นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนี่ เอาปู่ไปเราจะไปกราบที่ไหนอ๋อ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุก็
กี่ขวบ
ห้าห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าบอก
เนาะห้าขวบ
แล้วก็ยายก็เลยบอกว่ากราบดิน ตอบหลานนะ
ครับเป็นครับ
เออ เป็นว่าทุกครั้งเพิ่งรู้กับยายยายไงมั่งแล้วเล่าให้ฟังใหม่ ทุกคนก็อยากรู้ ว่าน้องเขาอะผ่านไปผ่านมาเขา
อ๋อครับทุกคนครับ
เออกลับจากโรงเรียนแกก็จะกราบ
เออ อืม
อืมเก๋เก๋คือเวะกราบเนาะ
แกเคยตั้งแต่สร้างที่แรกแล้วนะแม่พี
อืม
กลับก็กลับจากโรงเรียนก็จะกราบ
แล้วทีนี้
แล้วเอาองค์ปู่ไปจะกราบที่ไหน
อ้าว
แกบอก เราก็ว่ากราบตรงนี้แหละลูกเขาอ้อมไว้ทำไมทำไมไม่ให้หนูกราบ
โอ้
แม่ก็พากราบตรงนั้นนั่นนั่นตรงนั้นน่ะนะหลายๆน่ะนะ
อื มอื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 ม
บนเสียนพญานาคที่เขาทำมาไหว้
อืม
จ้าจ้าอันนั้นแหละอัน
นะ
ครับครับ
อันที่เขาทำมาไหว้นั่นแหละ
อืม
เด็กเขาผูกพันเนาะ
จ้าจิตผูกพัน
อยู่ๆน้องก็ว่าขึ้นมาไม่พีไม่น่าเนาะ
แต่บางครั้งก็ โอ้ไม่ต้องไหว้แล้วลูกเอ้ย
อ๋อ
โอ้โห
มันแดดมันอะไรก็เราก็โกหกไปทำเด็กเนาะ
มียายยังครับ
อ๋อ
เราโกหกเขาได้
อยากไปโน่น พาไปไหว้โน่นก็ได้ใช่ไหมย่าบอกหลานวันนั้น
จ้าแต่หนูไปมันเมารถแกบอก
คือน้องเขา
อืม
นั่งรถไม่
เมารถใช่ไหม
น้องเขาเมารถ
ได้
อ๋อ
เมารถเพราะว่ามันก็ไกลเนาะ
หรือว่าเราจะเดินไปแม่แกก็บอกอย่างนี้แหละ
แล้วทีนี้อ่ะเขาบอกว่าไงอีกยายเขาบอกเขาจะเดินไปใช่ไหม
อ๋อเขาจะเดินไปจะปา
คือเด็กอ่ะ
อ๋อ
ดงแล้วบอก
เขาเด็ก
เออเขา
คือเด็กเขาจะ
อ๋อ
จะเดินไปจำปาดงเขามาขึ้นรถมัน
เขาคิดเองไง
อ๋อ
เมา
เด็กเขาคิดเองว่าฉันเมารถ
ร้อยสี่สิบสี่โล
ฉันเดินทางด้วยรถไม่ได้
ฉันจะเดิน
ฉันก็คงต้องเดินไป
อ๋อ
อ๋อ
อืม เด็กเขาก็จะคิดอย่างนั้น
ถ้างั้นก็แม่ก็ให้นั่งข้างหลังนะถ้าใครไปแกบอกอย่างนี้
ครับครับครับ
อืม
ถ้านั่งข้างหลังก็ได้อยู่อืมเมารถเนาะ
นั่งข้างหน้าไม่ได้แกเมา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับพี่เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น
ยังอยู่ในความฝันอยู่
ไม่มี
ฮะ
นี่ครับนี่ครับ
ยังฝันอยู่
ยังฝันอยู่ค่ะ
ฝันเลยเหรอ ฮะ
โอเคครับงานครับ
หลานห้าขวบ
ทำไมอ่ะ
เขาเมารถเขาตามไปจำปาดงไม่ได้เขาบอกเขาจะเดินไป
ใครจะเดินไป
หลานก็ยัง
ตัวเล็กนั่นแหละไปโรงเรียนอยู่ตอนนี้
ตัวเล็กห้าขวบ
อ๋อเด็กห้าขวบเดินไปจำปาดง
อืมก็เขาเมารถไงเขาคิดตามภาษาเขาไงว่า
คือเด็กอะนะ
เขานั่งรถไปไม่ไหวหรอกเพราะเขาเมารถขนาดไปโรงเรียนเขายังเมารถเลย
เออ เหรอ
อืมเขาก็เลยเขาจะเดินไปจำปาดง
แต่แต่ด้วยใจของเด็กก็เนาะ
เขาคิดตามภาษาเขาอะเนาะ
อืมคิดตามภาษาเด็กนะเขาก็เลยบอกว่าจะเดินไป
นี่ครับนั่งร้องไห้ครับดูยอดไม่ปังครับนั่งร้องไห้ครับ ผมนึกว่าจะเศร้าครับอมปู่จะอมปู่ไม่อยู่นึกว่าจะเศร้าครับ ยอดไม่ปังนั่งร้องไห้ครับไอ้ปี
บอสก็ช่างว่า
ไอเราก็นึกว่านั่งร้องไห้ให้หยังอมปู่จะย้ายนี่ไหนได้ยอดคลิปไม่ปังนั่งร้องไห้
คลิป
โอ้
ยังไม่มีคลิปฟัง
ก็ละงึด
พอยังนึกอยู่
หยอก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 ไอ้ปี
ไม่ แม่วันนั้นน่ะ ที่เรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันแปลกใจดูอยู่เด็กก็พูดขึ้นมา
นะ
ว่า
ค่ะเอาปู่ไปแล้วเราจะไปกราบที่ไหนแม่ ถามนี่เราก็เอะใจ
อ้าวเหรอ
เออเขาพูดขึ้นมา
นั่งอยู่ตรงนี้แหละกิน
อ๋อนั่งอยู่ตรง
ตรงๆ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่
เลย
นี้เหรอ
ไม่มีใครถามแกใช่ไหม
เออไม่มีใครถามแกพูดขึ้นมาเลย
อ๋อ
ยายก็เลยบอกกราบดินสิ
อืม
อืม
อ๋อ
เพราะว่าระลึกปู่ไว้อยู่ในใจตลอดใช่ไหมก็เลยอืม
นั่นแหละอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาเนาะ
เด็กเด็กห้าขวบจะเดินไปจำปาดงบอก
อ่า
เดี๋ยว
เพราะว่าแกว่าแกเมารถแกบอกว่า
หันมาทางนี้ไหมเออกล้องนี้
มาครับ
จะเดินไป
เออดูเดินไปว่า
เดินไปแกว่าเมารถแกว่าเดิน เดินไปดีกว่าเนาะแม่
เดินไปจำปาดง
ร้อยสี่สิบสี่โล
ไม่ไกล
แต่ก่อนนะว่าขึ้นรถผู้ใหญ่ไม่ไปผู้ใหญ่ให้นั่งข้างหน้า
อืม
เออ
แกจะเดินไปดีกว่า
เด็ก
ก็แกเมารถเนาะ
เด็กห้าขวบครับ FC ครับมีความคิดความศรัทธาแค่ไหนครับจะเดินไปความคิดของเด็กนะครับนะความคิดของเด็กคือ
อืม
มาครับกันครับ
เด็กก็มีความศรัทธาผูกพันเนาะ
การไทยนะครับ
จะเดินไปจำปาดงนะครับผมแค่เดิน
ก็เด็กก็คงจะว่าเส้นทางเนาะ
ผมเดินไปกับปูตูมจะหอบเลยครับ FC นะ
เส้นทางมันคงจะไม่ไกลนะเด็กคิด
โอ
อืมเขา
้
ว่า
คงเขาคงคิดว่าแบบเออเดินไปถึงก็ได้
อืม
เออมัน
อะไรเงี้ย
ก็
ใกล้
เดินไปก็ได้อืม
เขากราบทุกวันน่ะเนาะแม่เนาะ
ขนลุก FC นะเด็กห้าขวบไปเดินไปนะเขามากราบทุกวันเขามาเล่นทุกวันนะนั่นมาความผูกพันนะ
น่านั่นเนาะ
ตรงเลยครับครับกล่าว
FC
มาค่ะ
วันครับ
ๆเขามาตั้งแต่นู้น
โรงเรียนนะ
นะครับ
ตั้งแต่ป้าแยงขายของเนาะตอน
เริ่มสร้าง ขายของ
อ้าวเหรอ
นั้นน่ะอืม
อยู่อย่างนี้น่ะ
เขากราบตั้งแต่สร้างใหม่ๆ
ป้า
อืม
แล้ว
ป้าพามาตั้งแต่ขาย
เด็กคนนี้เด็กคนนี้เหรอ
อ้อ
เด็กคนนี้มาตั้งแต่เริ่มสร้าง
ของขายของอยู่
มามากับ
เลย
อ้อ
ยายเขาน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
ขายของตรงตรงหน้าลุงพลบ้านหน้าบ้านลุงพลเนี่ยเนาะเราขายของกัน
อ่าอ่าอ่าตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีรั้วใช่ไหม
ยัง
ตั้งแต่แรกๆเนาะ
ไม่ยังไม่มีอะไรเลย
นั่นเอ้
อืม อืม
แกเลยปลูกพันธุ์อยู่แถวนี้อะไปก็ไหว้มาก็ไหว้ไป
ชื่อชื่อน้องอะไรอ่ะ ชื่อน้องอะไร
น้องเลิฟ
น้องเลิฟ
อ่า
อ๋อ ชื่อน้องเลิฟ
ขายของก็ขายอยู่กับแม่พีตรงนี้แหละ
อ๋อ น้องเลิฟนะฮะ
อืมน้องเลิฟ น้องเลิฟใช่ไหมที่น้องเลิฟ
เป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
พี่นาที
ใช่คนใช่คนเมื่อวานนี้บอก
ได้
อยู่กับยังอุ่นรู้บอก
จ้า
อ๋อเคยเจอแล้วบอก
โอ้เคยเจอเมื่อวานนี้
เสือนึกไม่ออก
คนที่มาเล่นอยู่ตรงนี้วัน
ที่มาเล่นบ่อยๆน่ะ
เออ
อืม
เออ
ตัวเล็กๆน่ะ
โอ้นี่ครับความคิดเด็กห้าขวบสี่ไม่ออฟก็นั่งจะร้องไห้ครับพี่ครับเศร้าครับ
ยายไม่ฟัง
แล้ว
เศร้าครับ
เด็กกกตูมยังถามเลยบอกว่าเด็กน้อยกกตูมนะคะ จะเอาไปทำไม
หาที่นอนบอก
เด็กกกตูมก็ว่าเขาจะเอาไปทำไม
เขาจะเอาไปทำไมทำไมไม่เอาไว้ตรงนี้พูดอย่างนี้ล่ะ
ขนาดเด็กกก
นั่นแหละ
ค่ะ
เด็กน้อยอ่ะเด็กปหนึ่งนะเขายังถาม
นะเด็กห้าขวบ
เพราะว่ามองตรงนี้แกไม่แกจะไม่เห็นแล้วแบบเวลาขี่รถมาเนี่ยแกจะไม่เห็นเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่ปู่ไปไหนแล้วปู่ไปอยู่ข้างใน
อืม
วันนั้นก็หลบเข้าไปทั้งนั้นแหละ ไปดูก็เจอกับลุงแล้ว
อ๋อเจอลุงพลด้วย
เจอลุงเจอลุงก็รีบออกมาเลย
อืม
นี่ครับแต่ตีครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไอ้ทีนะก็เด็กนะความคิดของเด็กเนาะ
ใช่
เด็กมีความผูกพันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ตั้งแต่ไม่สร้างองค์ปู่ขึ้นเนาะไม่ดีเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราพามาอยู่ตรงนี้ตลอด
อืม
อืมไอออฟนั่งไปก็จะหลับไปสิครับนะก็
ที่นี่
ขนาดคนเซลล์อยู่แล้วเมย์ก็จะหลับ
เออ
เดี๋ยวมัน
ซึ้งครับไอออฟนั่งฟังซึ้งครับ
อย่าลืม
กินข้าวอิ่มแล้ว
ไอออฟนั่งฟังจนซึ้งเลยครับนะ
ต้องน้อยๆนะคะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะคะแอดหอมเห็นวันนั้นแล้ว
ก็มีเงาะ
ซื้อซื้อง้อหนูมาซื้อนี่นี่
ครับ
โอ้บอกกินไม่คาขายเนี่ยอยู่นี่
แกนด้วยแกนด้วย
กิน
นี่คือช่องดาบเนาะฮะอะไรเอเอะไรครับเอครับ
ก็อีกหน่อยก็จะเป็นตำนานครับ
ใช่ใช่ต่อไปก็จะเป็นตำ.